สวัสดีครับ อยู่กับผมครับ ตาเบน กินเที่ยวสร้างครับผม อ่ะ วันนี้ตาเบนก็จะพามาดูโซล่าเซลล์นะครับผมนะ ตาเบนจะมารีวิวโซล่าเซลล์ให้พี่น้องดูครับผมนะ
Okay.
ระบบโซล่าเซลล์ สูบน้ำโดยตรง แบบบ้านๆง่ายๆครับผมนะอ่า เอาไว้รดน้ำผักรดน้ำสวนนะรดไร่รดนาครับผมนะ แล้วแต่เลยครับนะจะไป รดอะไรครับผมอ่ะเดี๋ยวตาเบนจะรีวิวให้ดูครับผมนะ ว่าใช้การยังไงครับผมใช้กี่แผงครับผมไปดูกันเลยครับ ครับ ตาเบนก็พามาดู โซล่าเซลล์นะครับผมนะ สูบน้ำใส่ ไร่ใส่นาครับแต่อันนี้ ปลูกหญ้านะครับผมนะ หญ้าเนเปียครับผมนะอ่า ปลูกเลี้ยงวัวครับผม เดี๋ยวตาเบนจะพาไปดูแผงโซล่าเซลล์นะครับผมนะ การรดน้ำต้นไม้ครับผมนะ พลังงานสะอาดครับผมนะอ่า นี่ครับ ปลูกหญ้าครับผมนะ เนื้อที่ประมาณ สามไร่ครับผมนะ นี่ครับ ประมาณสามไร่ครับผมนะ เราจะเป็นให้ดูโซล่าเซลล์นะครับผมนะ อยู่ด้านนู้นครับ ว่า จะใช้งานยังไงครับผมนะ ใช้กี่แผง ครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม ครับนี่ก็แทงน้ำขนาด ห้าพัน ลิตรนะครับผมนะ นี่ครับอยู่ด้านบนครับผม ถังน้ำครับ เอาไว้มุมสูงนะครับผมนะ ให้มันมี แรงดันน้ำลงมาครับผมนะเพื่อที่จะเอามา รดน้ำ หญ้าครับผมนะรดน้ำหญ้าในสวนครับผมนะ รดน้ำหญ้าเลี้ยงวัวครับนะ ก็เราก็ทำการ ใช้พลังงานเนี่ยครับนะโซล่าเซลล์นะครับผมนะ นี่ครับ
บ่ งามละปีได้ยินบ่ งามละปีปีผู้ใดนี่
ยายน่า
โอ้สุดยอดเลยได้สวยเลย
น้องนุ่มมุกอยากให้น้องมุก
เออ นั่นละดีดีดี สุดยอดเลย รักษาไปเลย เป็นราคาเลยเพียงแต่ว่าเขาทำประโยชน์ให้มันได้
นะครับ ราคาครับผม แผงโซล่าเซลล์นะครับผมนะราคา สองพันหกร้อยเก้าสิบ ครับผมนะ เห็นไหมครับ นี่ สามร้อยห้าสิบวัตต์นะครับผม Power ทู นะครับผมนะ ใช้สามแผงครับ ใช้สามแผงครับผม นะครับ ระบบภายในครับผมนะ
ช่วงเมษายน
นี่ครับ ครับนะ ปั๊มขนาด หนึ่งแรงครับผม นี่ดูดขึ้นมาครับนะ ตรงนี้ก็เป็นท่อท่ออะไรครับ มวลครับผม
ท่อ ท่อน้ำขึ้น
ท่อน้ำขึ้น
อันนี้ขึ้นถัง
อ๋อน้ำขึ้นถังนะครับผมนะ นี่
เสร็จแล้วเราเราจะมีวาล์วเปิดปิดตรงนี้
ครับ
ถ้าอยากให้ขึ้นมันก็เราก็เปิด
อ๋อเปิดเลยครับผม
ถ้าเราไม่อยากให้ขึ้นเราก็ มาปล่อยมาตามเมนไปตัวนี้
ครับ
โดยตรงเราไม่ต้องขึ้นถัง
เราไม่ต้องขึ้นถังครับคือสูบมาแล้วใช้ไปเลย
เออใช้ไปเลย
อ๋อครับผม
ถ้าขึ้นถัง เสร็จแล้ว มันก็จะลงมามีอีกท่ออีกท่อลง
นี่ครับนี่เส้นท่อลงนะครับผมนะ
เออ
นะครับ
เสร็จแล้วเราก็มาเปิดวาล์ว
นะครับเดี๋ยวเปิดวาล์วนะครับ
เปิดวาล์วเพื่อน้ำจากถังจะได้
นี่
ไปสู่ท่อเมน
อืม อ๋อนี่ครับนะ
อืม
ดันลงไปครับ ไปท่อเมนครับผม นี่ครับเชื่อมต่อกันนะครับผมนะกับเส้นนี้ นะครับ เส้นนี้ครับใช้วาล์ววาล์วบังคับเอานะครับผมนะ
ถ้า ถ้าถ้าเราจะนั่นเราก็ปิดตัวนี้มันก็จะขึ้นตรงนี้มันก็จะลงไปเหมือนเดิม
ครับผม
ตัวนี้
นี่
ตัวนี้มันจะขึ้น ขึ้นแล้วก็ลงลงไป
นี่ครับ
ถ้าเราไม่ขึ้นถังเราก็ออกตัวนี้เลยเรามาเปิดปิดวาล์วตัวนี้
พอใช้ไหมครับ ขนาดปั๊มขนาดนี้ครับผมนะ
พอใช้สองไร่สามไร่
ครับผมประมาณสองสามไร่ครับผมนะก็พอดีครับผมนะ โอเคเยี่ยมไปเลยครับผม
เพราะว่าเราไม่มี สระเหมือนชาวบ้านเขา
อ๋อครับ
พื้นที่เรามันมีจำกัด ถ้าเรามีสระเราก็ปล่อยลงสระน้ำเลย
อืมครับผม
มันมันจะได้เป็นที่เก็บน้ำ
ก็พอดีกับการใช้งานครับผมนะ
อันนี้เราปล่อยปล่อยเลย
ก็ใช้แผงสามแผงครับผมนะปั๊มขนาดหนึ่งแรงครับ นี่ก็วิ่งไปเลยครับผมนะ นี่ครับยาวไปเลยครับ แล้วก็ต่อไปรดน้ำ ต้นไม้ต้นอะไรของเรานะครับผมนะต้นหญ้าของเราครับ
มีลูกร้อยว่าอะไรนี่ต้น มีลูกร้อยบ่ บอกปล่อยเลยปล่อยเลย ต้นน้ำร้อยเลย
หญ้าของเรากำลังงามเลยนะครับนะ
แม่มันปล่อยซ้าย ขายซ้าย
ก็กำลังปรับปรุงนะครับผมนะก็ยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่นะครับผมนะนี่มีสาย
ครับ
สายน้ำหยดครับผมนะสายน้ำหยด กำลังปรับปรุงอยู่ครับผมนะทำไปเรื่อยๆครับผมค่อยๆแก้ไขไปครับ
ไฟฟ้าก็ปิดบ่ได้
นี่ครับ
อยู่แจ้งอยู่กลางแจ้งเตี้ยที่เขาอันตรายเอื้อน
ยิงยาวไปเลยครับผม
เตี้ยที่บ้านมันสิสะสมพลังงานเลย
เยี่ยมไปเลยคุณผู้ชม
มันไหลลงดิน
นี่ครับ
ก็เลยเป็นดินก็เลยส่วนหนึ่ง ก็ตามรับส่วนหนึ่งแต่ว่าตัวซับเมิด
ครับเราก็แบ่ง แบ่งเส้นไปนะครับผมนะอยากให้น้ำไปตรงไหนก็แบ่งไปครับผม นะครับ
ป่าลูกปุ๊บก็แล่นลง
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่แรงดันน้ำด้วยนะครับผมนะว่ามันจะไปถึงไหนครับ
ตัวนี้เขาว่าเกิดเกิดนี่สิดูดไฟ
นะครับ
ว่าเกิดหนีไปเลย
ต่อแยกมาครับผมนะ
อันนี้ถ้า ฟ้าแลบ
นี่ครับน้ำหยดครับผม
ฟ้ามาได้ก็ทาง แลบมาเฮาคือฟ้าฟ้าแฉลบ เกิดมามันจะเป็นพัน พันเป็นพันโวลต์ พันโวลต์ตัวนี้สิดูดมันตัวแดงๆสิดูดมันเนาะ บ่เกี่ยว
นี่ครับบรรยากาศ
มองสูงบ่เกี่ยวตัวนี้สิดูดปั๊บเลยมันตัวนี้
การปลูกหญ้าครับผมนะ
ตัวนี้
ปลูกมันพร้อม
ปลูกมันด้วยครับ มีมันด้วยครับผมนะ
เป็นสวน
โอ้เยี่ยมไปเลยครับผม
แยกเป็นจุดเป็นจุด
ตาเบนมารีวิวให้ดูนะครับผมนะ
นี่น้ำหยด
นี่ครับน้ำหยดครับผมนะ
เขียวได้หลายอย่างเพิ่นน่ะ
ครับ
เนาะ
เขียวดีครับผมนะหญ้ากำลังงามเลยครับผม
ไม่เลย เอาสื่อไม่เลย
เพิ่งมีน้ำมันก็เลยเพิ่งเขียวตัวนี้
ปลูก
ครับ
ตัดใหม่
หญ้าเลี้ยงวัวจ้ะ
ปลูกหญ้าเลี้ยงวัวนะครับนะเพิ่งตัดได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับผมนะ ก็งอกงามดีครับ กำลังมีน้ำครับผม ก็ครบรอบตัดอีกทีก็
ประมาณเดือน
เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งครับผมนะได้ตัดรอบหนึ่งครับผม ตัดไปเลี้ยงวัวครับผม อ่ากำลังงามนะครับนะกำลังมีน้ำครับผม
กำลังเกี่ยววันนี้
อืมก็ต้องเกี่ยว นี่มันสูง
เอาเพิ่มไปได้ถึงยังไง เรียนอะไร
มันครบรอบมันก็จะมาขึ้นอีก
อืม ไร
ก็ เนื้อที่ประมาณสามไร่ใช่ไหมครับสามไร่ เลี้ยงวัวได้ประมาณห้าหกตัวใช่ไหมครับ
ประมาณสิบประมาณสิบ
ไร่ละ
เป็นสิบอ๋อเป็นสิบแล้วนะครับ
สิบกว่าตัวนี่
ตัว ต่อเดือน
สิบตัวนะครับ
ต่องวด ต่อครั้ง
ในรอบในรอบ
ในรอบต่อรอบเดือน
อืม
สิบตัวต่อรอบ
หญ้าเป็นหญ้าพันธุ์เนเปียใช่ไหมครับ
เปีย
ท้ายท้ายเขื่อน
เนเปียท้ายเขื่อนครับผม นะครับงามๆนะครับ
ย่าเนเปียเปีย
นี่เขื่อน
น้ำมันบ้านพ่อตัวม่วนน้ำพ่อปุ๋ยบ้านพ่อมันแห้งตัวเลย
ใช้
นี่น้ำนี่แหละมัน
พ่อเลยเอาเม่นตัวนั้นเราก็พ่อเลย
เพราะว่าลุงลุงวันที่
ครับ
เตียงคือแผ่นโซลาร์เซลล์ขนาด
ด้านนี้ก็ น้ำมาไม่ถึงนะครับผมนะก็จะเหลืองๆครับผม
ปั๊มกับบ่แพงเด้ แห้ง
เหลืองๆครับผมนะ
ถ้ามันจะแย่
นี่ครับ
ใบบักไผ่
กับพูดครับ ถ้ามันเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์
ก็เดี๋ยวปรับปรุงไปเรื่อยๆครับผมนะปรับปรุงไปเรื่อยๆครับ
โซลาร์เซลล์สามพัน เกินเพราะว่าสาม
นะครับ
สามร้อยห้าสิบเลย
ฝั่งนี้เขียวแล้วครับผมนะ น้ำมาดีครับผมนะ เขียวเลยครับ ครับผมสุดท้ายนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ตาเบนนะครับในทำคลิปต่อๆไปครับผม สำหรับวันนี้ครับ หญ้าเนเปียของเราครับผมนะงามๆครับ ก็ต้องปรับปรุงอีกสักหน่อยครับผมนะ ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ